ตลาดคริปโตเนี่ยปัจจุบันมันมีความสัมพันธ์เนาะตามตลาดหลักของโลกไปละเหมือนที่น้องออดี้บอกเมื่อกี้ด้วยบอกว่า correlation เนี่ยระหว่างตลาดคริปโตเองหรือว่าตัว NASDAQ เองเนี่ย มันก็ส่งผลนะมี correlation ประมาณ ศูนย์จุดแปด เลยนะครับก็ถือว่าดังนั้นน่ะการที่เราจะเข้าใจตลาดคริปโตหรือว่าตลาดต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูภาพรวมของตลาด macro เหมือนกันไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงหรือว่าตัวสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเงินเฟ้อตัวเลขต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็พอที่ทำให้ตลาดคริปโตผันผวนได้เหมือนกันครับผม อ่ะเรามาดูภาพรวมของตลาดรวมกันดีกว่านะครับก็เกี่ยวกับตัว ยู เอส number นะครับเกี่ยวกับตัวเศรษฐกิจของอเมริกานะครับผมตัว Fed Rate นะครับในช่วงเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยออกมา จุดเจ็ดห้า นะครับผมต่อให้เป็น rate เนี้ยที่แบบ จุดเจ็ดห้า basis point เนี่ยมันอาจจะสูงมากนะครับแต่ว่าตลาดคริปโตกลับเด้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนสบายใจครับทุกคนตอบรับดีเพราะว่ามันตรงตามคาดนะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยตลาดพวกนี้เขาเขาเรียกว่าช่วงก่อนที่ตัวเลขจะออกเนี่ยทุกคนอ่ะ price in ไปก่อนละ พอตัวเลขออกมาตามที่คิดอ่ะตลาดก็จะฟื้นนะครับอืมซึ่งตอนตอนนั้นน่ะที่เอ่อตลาดลงไปหนักๆเนี่ยทุกคนคาดการณ์ไปว่ามันจะขึ้นที่หนึ่งร้อย basis point แต่สุดท้ายเฟดก็ขึ้นเจ็ดสิบห้า basis point อย่างเงี้ยครับตลาดก็เลยฟื้นนะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยล่าสุดเนาะตัว จี ดี พี นะครับ quarter สองของอเมริกาติดลบที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับผม ซึ่งทุกคนที่อ่าน paper มาหรือว่าอ่าดูแบบภาพ macro มาแล้วนะจะเห็นว่าการที่ จี ดี พี ติดลบกันสองไตรมาสติดนะครับมันคือ technical recession นะครับผมก็เหมือนว่าแสดงเห็นว่าตัวของเอ่ออเมริกาเองเนี่ยอาจจะเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยเต็มตัวเนาะถึงแม้ตัวเฟดเองจะบอกว่ายังยังยังไม่เข้านะจ๊ะอ่าเพราะว่าตลาดแรงงานเรายังแข็งแรงอยู่
ครับ <chuckles>
ครับผมซึ่งมันก็จริงนะครับผมเพราะว่าตัวเลข non farm payrolls เนี่ย ที่ออกมาในวีคที่แล้วเนี่ยครับออกมาสูงมากนะครับผมเกินคาดไปเลยนะครับจากที่แบบเขาเกินคาดไปที่เขาคาดตลาดคาดการณ์ที่ประมาณ สองแสน กว่าเนี่ยแต่ตัวเลขออกมาจริงคือ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับผมแสดงให้เห็นว่าตลาด
อืม สูงกว่าคาดการณ์ สองเท่า
ใช่ครับคือตลาดแรงงานน่ะยังแข็งแรงนะครับผมประกอบกับตัว unemployment rate เนี่ย ที่ยังต่ำมากๆเลยครับก็คือแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่ยังแบบยังเหมือนว่า ยังไม่เห็นภาพของ recession สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเนี่ยเฟดก็ สามารถที่จะแน่นอนว่ามันทำให้ข้อดีข้อเสียเนาะเราอาจตีความได้สองแบบว่ายิ่งถ้าตัวตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะทำให้เฟดอะมี room ในการที่จะทำนโยบายได้แข็งได้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตรงนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวให้เราเอ่อนิ่งเนาะให้เราแบบชะล่าใจนะอ่าคือเราต้องพยายามติดตามตลอดเวลาเลยครับคือตัวเลขที่ออกมาเนี่ยว่าตัวเลขแต่ละตัวอย่างเช่น
ครับผม
CPI ที่จะออกตัวออกมาพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอืมซึ่งพรุ่งนี้มีตัวเลขนะครับ CPI นะครับผม ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับจับตามองให้ดีนะครับว่าตอนนี้ตลาดหลายตลาดมีการย่อตัวรอละอืมย่อตัวไว้รอละต้องดูกันว่าถ้าเป็นตามที่ตลาดคาดการณ์นะอาจจะมีการ rebound นะครับผมแต่ถ้าไม่เป็นตามที่คาดก็อาจจะมีเอ่อการผิดหวังในการ sell off ลงระยะสั้นนะครับผม
อา ซึ่งเงินเฟ้อที่คาดการณ์เอาไว้คือ
ส่วนมาดู ใช่
แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับพี่ปินแต่ว่าเป็นยอด
ถูกต้องครับอา
ยอดเดิมเมื่อตอนเดือนที่แล้วอ่ะ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และคาดการณ์ว่า แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อเกิน แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดการทุบได้ แต่ถ้าเกิดเงินเฟ้อต่ำกว่า แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้ ตลาดทั้งหุ้นหรือคริปโตอาจจะดีดได้นั่นเองครับผม
อืมใช่ครับ แล้วก็มีปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ที่เรียกว่า geopolitical tensions นะครับผมหรือว่าความตึงเครียดทางเศรษฐกิจโลกเนาะซึ่งล่าสุดทุกคนจะเห็นเทรนด์นะครับว่าแบบเอ่อเขาเรียกว่าความขัดแย้งทางการค้านะครับคือการไปเยือนของเอ่อ
ครับ
Pelosi อะครับที่เขาเป็นเหมือนเป็นประธานสภาของ
อืม อืม
สหรัฐอเมริกาครับก็
ครับผม
ไปเยือนไต้หวันนะครับก็เหมือนเป็นการแบบยอมรับว่าไต้หวันเป็นประเทศไกลๆอย่างเงี้ยอ่าทำให้จีนเนี่ยที่แบบ เป็นไม้เบื่อไม้เมาอยู่แล้วเนี่ยไม่พอใจนะครับผมก็ถือว่าทางการทูตเนี่ยการที่เพโลซี่ไปไต้หวันเนี่ยก็เหมือนเป็นการยอมรับว่าแบบไต้หวันเป็นประเทศเงี้ยครับก็อาจจะเกิดสงครามการค้าขึ้นเราก็จะเห็นว่าช่วงนี้จีนกับไต้หวันเริ่มมีการแบบมีการจีนมีการซ้อมรบเนาะรอบเอ่อไต้หวันเลยนะครับแล้วก็มีการยิง
รอบเกาะไต้หวันอาครับ
ยิงขีปนาวุธแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองนะครับเพราะว่า ผมจะบอกเลยว่าเคสของเคสเนี้ยมันจะอาจจะไม่เหมือนของตัวรัสเซียยูเครนนะครับแต่ว่าเราต้องจับตามองมากๆเลยเพราะว่ารัสเซียยูเครนตอนแรกเราคิดว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเกิดขึ้นมาปั๊บ ไม่มีใครคิดทันครับตลาดก็คือ sell off กันแบบไหวตัวกันไม่ทันเลยนะครับผม แล้วก็มี สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าอเมริกาเนี่ยเขาปล่อยตัว Inflation Reduction Act ออกมานะครับเขาจะปล่อยตัวให้เครดิตภาษีครับสำหรับการลงทุนเกี่ยวกับ บริษัทที่ช่วยโลกครับมูลค่าประมาณแบบ สามร้อยเจ็ดสิบ billion เลยนะครับสำหรับสำหรับบริษัทที่ต้องการที่จะแบบพัฒนาเทคโนโลยีสีเขียวเออต้องการรักโลกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งในเชิงของในเชิงของทาง
อืม
Bitcoiner เองเนี่ยเขาจะมองว่าแบบอ่าทางอเมริกาเนี่ยก็คือรักโลกโดยการพิมพ์เงินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อาก็เป็นอีกมุมมอง
อ่ามุมมุมนี้ก็เป็นมุมที่ อ่ามุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าตอนตัวอเมริกาเองเนี่ยเขาจะเอ่ออาจจะหาทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไหนอยู่หรือเปล่าเอออะไรแบบนี้นะครับผม
อืม
จับตามองให้ดีนะครับแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็คือตัวของ อี ยู Energy Crisis ครับผมก็ที่รู้อยู่แล้วว่าตัวยุโรปเนี่ยเจ็บหนักมากหลังจากที่ตัวเอ่อรัสเซียเขา เอ่อตัดท่อส่งแก๊สไปนะครับ ก็ยุโรปเองยังมีวิกฤตทางพลังงานเนาะจากปัญหาสงครามนะครับถึงแม้ราคาพลังงานจะตกลงมาระดับหนึ่งละแต่ว่ารัสเซียเนี่ยก็ยังมีการตัดท่อ ตัดท่อส่งแก๊สเรื่อยๆนะครับผมอาจจะทำให้ตัวของยุโรปเองสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วกันครับก็ถ้าเป็นฝั่งแมคโครก็จะประมาณนี้เนาะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมพี่ปินนิดนึงนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะงงว่า อ้าว ทำไมการที่เพโลซีหรือว่าประธานสภาของสหรัฐไปเยือน ไปเยือนที่ไต้หวันทำไมจีนถึงโกรธมาก อันนี้ขออนุญาตเล่าแบบสั้นๆนะครับว่าจีนมองไต้หวันน่ะเป็นเหมือนหนึ่งในประเทศของจีน
อาใช่
ทั้งที่ความจริงแล้วอ่ะไม่ใช่ประเทศเดียวกันแต่ว่าจีนมองกันมาตั้งแต่อดีตแล้วตั้งแต่โอ้เป็นหลายสิบแบบหลายสิบกว่าปีแล้วครับแล้วก็การที่สหรัฐไปเหยียบเนี่ยเอ่อเปโลซีเขาเป็นประธานสภาใช่ไหมครับจริงๆแล้วเขาถ้าเกิดเทียบในทางตำแหน่งเนี่ยโจไบเดนสูงสุดใช่ไหมครับก็คือเป็นประธานาธิบดีแล้วก็รองประธานาธิบดีคือรองลงมาแล้วก็ระดับสามเนี่ย
ใช่ครับ อืม
tier สามเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเพโลซีเทียบเป็น tier สามมันเลยนั่นเท่ากับว่าเป็นประธานเป็นแบบเหมือนเจ้าที่เจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐไปเยือนในประเทศเขาโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวก่อนแล้วก็ทางเพโลซีเนี่ยเขาได้ไปเยือนมาหลายประเทศและแบบรอบๆเลยมาเลเซียฟิลิปปินส์เขาไปเยือนมาหลายหลายประเทศแถบเอเชียหมดแล้วแล้วก็เขาก็มาเยือนไต้หวันในที่สุดแล้วก็เขาบอกว่าการที่ไต้หวันมีประธานอ่ามีเจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐมาเยือนเนี่ยในรอบ
อืม
ยี่สิบห้า ปีเลยเดี๋ยวพี่ปิ้นอันนี้ผมเห็นตัวเลขนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองแล้วก็อย่างที่พี่ปิ้นบอกว่ามีจีนมีการยิงขีปนาวุธข้ามเกาะด้วยแล้วก็จีนเพราะว่าจีนเขาได้บอกว่าเอ้าก็ฉันไม่ได้ผิดเนี่ยเพราะว่าฉันกำลังซ้อมรบ
อืม น่านฟ้าเดียวกันนะ
ภายในประเทศภายในประเทศของตัวเองอยู่ทั้งที่เป็นการยิงขีปนาวุธข้ามแล้วเห็นมีข่าวว่ามีขีปนาวุธบางตัวตกไปอยู่ที่แถวแถวญี่ปุ่นด้วยตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นจะมี
อืม
action ยังไงตอบกลับมาแต่ว่าวิกฤตของสหรัฐกับจีนตอนนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับไม่รู้ว่าจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหนนั่นเองครับพี่ปินอ่ะผมเสริมแค่นี้ครับ
ครับผม อ่ะ ต่อไปเลยครับ ตรงนี้ผมก็จะแสดงให้เห็นว่า อันนี้เป็นผลตอบแทนในช่วงตลาดขาขึ้นในอดีตนะครับ คือช่วงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าตลาดมันอาจจะลงได้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บเงินสดเอาไว้อะไรเงี้ย ซึ่งทางผมมองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าต้นเทรนด์ของตลาดขาขึ้นนะครับ
ครับ
คือเราไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดขาขึ้นมันจะ เอ่อ มาเมื่อไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเราแบบมี
อืม
ระเบียบในการที่จะ เอ่อ หยอดเล็กๆน้อยๆเอาไว้อย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าเป็นการลงทุนนะ คือสไลด์เนี้ยผมอาจจะบอกว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันชนะเสมอนะครับผม ใน ในรูปจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี
ครับ
หนึ่งศูนย์ นะครับ ตั้งแต่ อ่ะ ตั้งแต่ปี ศูนย์แปด ก็ได้ ซับไพรม์ นะครับผม ซับไพรม์ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็ตลาดก็ซึมๆไปเนาะ แต่พอมันถึงประมาณแบบช่วง หนึ่งศูนย์ ปั๊บเนี่ยมันเริ่มมี เอ่อ bull market ใช่ไหมครับ แล้วแบบช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ
หนึ่งศูนย์ ถึงปี สองศูนย์ เนี่ยมันเป็น bull run ที่แบบยาวที่สุดในโลก ก็คือ bull run มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เดือนนะครับ ก็ถือว่าตลาดขึ้นมาแบบ
อืมครับผม
สี่ร้อย สี่ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้
เทียบเอส แอนด์ พีห้าร้อย นะครับ
ใช่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ก็คือผมจะบอกว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นต้นเทรนด์นะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนหลายคนเนี่ยอาจจะเจียดเงินได้บางส่วนนะครับผม ที่จะแบบโอเค อย่างน้อยเราก็หยอดเอาไว้ ยังจะดีกว่าที่แบบเราเก็บไว้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าช่วงนี้ก็ในตลาดคริปโตเองอ่ะก็รับข่าวร้ายมาเยอะแล้วนะครับ อาจจะ ทยอยเก็บได้ในบางส่วนนะครับอืมแล้วก็ในตลาดขาขึ้นเนี่ยผมจะบอกให้ว่าถ้าเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยสิบปีเขาขึ้นมา สี่ร้อย สี่ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะตลาดคริปโตเนี่ย upside มันสูงกว่าตลาดหุ้นประมาณสอง สอง สามเท่าเลยนะถ้าเราลงทุนในตัวที่แบบถูกเอ่อมี
อืม
potential จริงๆนะครับแล้วก็ทำ research มาแล้วอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่ากำไรประมาณแบบหลักห้าร้อยถึงหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเรื่องปกติในตลาดคริปโตเลยนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งขออนุญาตเสริมพี่ปินนิดนึงนะครับ ก็จริงๆแล้วชาร์ตที่พี่ปินให้ดูเนี่ยเป็นผลตอบแทนในอดีต การที่เราเอาผลตอบแทนในอดีตมาเพื่อที่เราจะคาดการณ์อนาคตไม่ได้มาเพื่อทำนายอนาคตนะครับผม
อืม
คาดการณ์ว่าอนาคตจะมีแนวโน้มเป็นยังไง
อืม
ดูตัวดูสถิติทางอดีตว่ามันตลาดหมีเป็นยังไง ถ้ามันตลาดบูมันจะบูนานเท่าไหร่ สุดท้ายมันก็ต้องการที่เราจะมาตัดสินใจในการลงทุนในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราลงทุนระยะสั้นหรือระยะกลางเนี่ย เราก็ต้อง relate กับโอเคนโยบายเฟดจะเป็นยังไง เศรษฐกิจโลกอะเรื่องสงครามยูเครนรัสเซียเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้มีจีนกับสหรัฐจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจในการลงทุนระยะยาวเนี่ย เราแค่ทำตามแผนของเราก็พอแล้วครับ เลือกที่จะ ดี ซี เอ เดือนละเท่าไหร่ มีการ money management ถ้าเกิดมีกรณีเทรดว่าเราจะห้ามขาดทุนเท่าไหร่
อืม
ถ้าขาดทุนถึงตรงนี้เราจะตัดเท่าไหร่ ถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้เราจะซื้อเพิ่มเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าอย่างที่พี่ปิ๊นบอกครับผม การลงทุนระยะยาว มักให้ผลตอบแทนที่ดีต่อเราที่สุดเสมอครับผม
โอเคครับก็ต่อมาเกี่ยวกับตัว Weekly Investment Strategy นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับการจัดพอร์ตการลงทุนในช่วงนี้แล้วกันครับก็ปัจจุบันนะครับทาง
ครับผม ตัวเลขมันเปลี่ยนๆใช่ไหมครับพี่ปิ๊น
ใช่ครับมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเรา call port เพิ่มแล้วครับก็จากที่ปัจจุบันเราถือเงินสด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ถือตัว M Large Cap ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เป็น M เอ็ม บี ซี เอ ที่ถือ Bitcoin ล้วนนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเราลงใน Metaverse เหตุผลที่ผมเอ่อจัดเป็น
ครับ
M Large Cap ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับผมใน M Large Cap ของเราเนี่ยมันจะมีทั้ง Bitcoin มีทั้ง Ethereum มีทั้ง Matic นะครับผมแล้วก็ Solana นะครับคือตัวที่เราคัดเข้าไปใส่ในตัว M Large Cap เนี่ยเป็นตัวที่เป็นเหรียญที่มี upside ค่อนข้างมี fundamental ที่ค่อนข้างจะดีนะครับผมแล้วก็มีการถือ
ครับ
Bitcoin อยู่ด้วยนะครับก็ดังนั้นก็คือว่าถึงเวลาตลาดขึ้นเนี่ย บี ซี เอ ที่เราถือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้มันก็จะบวกกับเอ่อ Bitcoin ที่อยู่ใน M Large Cap ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะน้อยลงนะครับผมหมายถึงว่าความเสี่ยงในเอ่อในในโปรเจกต์ที่มันแบบเขาเรียกว่าความมั่นคงอ่ะอืมมันจะน้อยลงแล้วกันเอ้ยมันจะมากขึ้นแล้วกันเพราะว่าในตัวของ
อืม
M Large Cap เรามี
อืมๆครับ
Bitcoin ด้วยนะมันก็มี Bitcoin ที่อยู่ปกติอยู่แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน M Metaverse เนี่ยผมเวทไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าตัวของ Metaverse เองก็มีการพัฒนาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวของ ApeCoin นะครับผมซึ่งในกลยุทธ์เรามีทั้ง ApeCoin มีทั้ง Sandbox นะครับผมแล้วก็มีทั้ง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ Immutable X นะครับผมที่
ครับ
จับมือกับตัว Disney ไปนะครับผมที่เปิดตัวแพลตฟอร์ม Ecomi นะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็เลือกที่จะ call port เป็นสไตล์นี้นะครับในกรณีที่เราลงทุนในระยะยาวในระยะยาวนะครับซึ่งปัจจุบันนะ portfolio ของเรายังติดลบที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังไม่เจ็บมากนะครับในการลงทุนในตอนตอนนี้นะครับในใน เอ็น เอ วี ประมาณนี้นะ สไลด์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนในเทรนด์ของ quarter สาม ย้ำนะครับว่าเป็น quarter สามนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเล่นสั้นมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราเป็นจัดพอร์ตให้ตามเอ่อ เขาเรียกว่าตามตามตามตลาดนะครับที่แบบใช้ระยะยาวหน่อย แต่ตัว คิว สาม เนี่ยเรามองเทรนด์เป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือเราจัดพอร์ตแบบนี้ ก็จะมี Metaverse สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ M Large Cap สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Bitcoin สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่า M Bitcoin เนี่ยมันก็เหมือนว่าเราซื้อแต่ Bitcoin เนาะมันก็ถูกต้องเพราะว่าเรามั่นใจว่าโอเค Bitcoin ยังไงมันก็เป็นเหรียญที่มั่นคงที่สุดแล้วนะครับอืมตัว M Large Cap ก็เหมือนที่บอกว่าเราลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะว่า M Large Cap มี Ethereum ครับ อืมมี Ethereum นะครับ
อืม
มี Matic นะครับผม ซึ่งตัว Ethereum กับ Matic เนี่ยช่วงนี้ perform ได้ดีมากๆนะครับ เพราะ narrative ของ TheMerge นั่นเองทำให้ตัวแบบทั้ง Bitcoin หรือว่าตัว Ethereum ทั้งตัวเอ่อ Ethereum Matic เนี่ยครับอืมก็แห่กันขึ้นแบบหลายเท่ามากนะครับ แล้ว Bitcoin เองก็ขึ้นตาม narrative กัน ส่วน M Metaverse นะครับ เรา weight เรา weight ให้ทั้งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้เราจะเห็นว่าเอ่อตัว Xiaomi เองครับ ก็เริ่มมีการเปิดตัวแว่น เอ อาร์ มาละ แว่น เอ อาร์ ของ Xiaomi เนี่ย
อื มสวยมาก
คือเป็นแบบใช้ชิป Snapdragon นะครับผมหรือใครรู้จักแบบตัวเทคโนโลยี เอ อาร์ ป่ะ คือมันเหมือนว่าเราเล่น Pokemon Go อะครับก็คือคนที่ใส่แว่นเนี่ยอ่ะอย่างเช่นผมใส่แว่น
อืม
เอ อาร์ อยู่อะถึงว่าผมมองอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะเห็นตัวที่เป็น Digital Object อะครับ เห็น Digital Object เห็น
อยู่ด้านหน้าเลย
อะไรที่มันเป็นใช่ เห็นข้างหน้าเลย เห็นว่าแบบอยู่ตรงไหนอะซึ่งคนอื่นเขาอาจจะไม่เห็นเหมือนเราอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง move ตรงนี้มันแสดงให้เห็นว่าตัวของบริษัทที่เป็น traditional เองเขาก็ขยับตัวแล้วเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเริ่มก็เริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับของ Apple เหมือนกันแอปอย่าลืมว่า Apple เขามีตัวเอ่อลิขสิทธิ์ที่เขียนที่เขียนว่า Apple Glass นะครับ ใครเคยยินไหมอ่า
อืม ผมไม่ เคย
Apple Glass ของเขาอ่าใช่ครับเขามีนะครับเขาเขาจดลิขสิทธิ์มาด้วยนะครับผมแต่ว่าเขายังไม่เปิดตัวออกมานะครับซึ่ง move เนี้ยเราจะมองว่าถ้าในปี สอง ปีนี้ถ้าตัวของเอ่อ Apple นะครับเขาปล่อย gadget แอปแว่นตาออกมาเนี่ยมาสู้กับตัว Xiaomi เองเนี่ย narrative ของตัว Metaverse เนี่ยอาจจะวิ่งกันทั้งยกแผงนะครับผมก็
อืม
ผมเลยมองว่าใน Q quarter สามเนี่ยอาจจะเป็นจัดพอร์ตแบบนี้น่าจะถือว่ารีดผลกำไรได้ดีครับอืมเพราะว่าเรา defend ทั้งสามแบบเลยทั้งแบบมีความมั่นคงที่สุดก็คืออย่าง Bitcoin สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แอบซิ่งนิดหน่อยนะครับในตัว เอ็ม แอล Cap แต่ว่า เอ็ม แอล Cap ก็ยังมี Bitcoin นะอ่าส่วน M Metaverse เนี่ยคือแบบเรารับความเสี่ยงหรือว่าเราเหมือนเราลงทุนกับเทรนด์ที่กำลังกำลังจุดไฟอยู่อืมประมาณนี้แล้วกันครับ
อา ครับผม
ก็ขออัปเดตนิดหน่อยนะครับทาง Merkle Capital ของเรานะครับก็ได้เปลี่ยนมูลค่าขั้นต่ำนะครับในการลงทุนครั้งถัดไปนะครับจากปกติเราเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน เนาะตอนนี้เราจะปรับเป็น ห้าหมื่น บาทนะครับผมเหมาะสำหรับการถัวนะครับผมสำหรับใครที่อยากชะลอการเข้านะแต่ว่าอยากถัวในจำนวนที่น้อยลงนะครับเราก็สามารถที่จะรับเป็นขั้นต่ำที่ ห้าหมื่น ได้นะครับผมก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับผมโดยผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเลยครับ